ขณะที่การเมืองวันนี้นับว่าแปลกนะคะ เห็นได้จากการพลิกบทบาทของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงคงต้องรอดูการหารือระหว่างรัฐบาลกับกกต.ซึ่งหากกกต.ยอมเลื่อนวันเลือกตั้งให้เร็วกว่าวันที่ 20 กรกฎาคม แสดงว่าการเมืองจะถึงจุดเปลี่ยนสำคัญก็เป็นได้นะคะ ติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ คอลัมน์โลกวันนี้มีประเด็น เรื่องอาจจบแบบหักมุม เล่นเอางงเป็นไก่ตาแตกไปตามๆกันกับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ จากที่เคยร่วมปลุกม็อบ ร่วมเคลื่อนไหวร่วมเป่านกหวีด บอยคอตเลือกตั้งหันมาเล่นบทคนกลางประสานทุกฝ่ายเพื่อหาทางออกให้บ้านเมือง หลายคนอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆนายอภิสิทธิ์กลับหลังหัน มองแง่ดีแบบโลกสวยก็คิดได้ว่าเป็นเพราะต้องการหาทางออกให้บ้านเมือง เนื่องจากไม่ต้องการเห็นการนองเลือดที่ใกล้เข้ามา มองแง่ไม่ดีนี่คือการช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมือง หากทำงานนี้สำเร็จจะได้เครดิตได้รับการยกย่องสรรเสริญ แต่พอเปิดตัวออกมาก็ทำท่าว่าไม่ง่าย เพราะขนาดคนกันเองอย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ยังพูดแรงๆทำนองอย่าโลกสวยอย่ามาสะเอะ ย้ำชัดต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเท่านั้น อย่างไรก็ตามหากนายอภิสิทธิ์ยังมุ่งมั่นเดินหน้าทำในสิ่งที่ประกาศออกมา อย่างน้อยก็จะทำให้สถานการณ์คลี่คลายไปได้เปลาะหนึ่ง การปะทะกันของมวลชนสองฝ่ายจะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลง เพราะหากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ยักคิ้วหลิ่วตาให้หัวคะแนนขนคนมาเติมม็อบกำลังคนของกปปส.ก็จะมีเท่าที่เห็น ย้อนไปดูการเคลื่อนไหวล่าสุดของคณะรัฐบุคคลพลเอกสายหยุดเกิดผลบอกว่าเข้าพบพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษแล้ว ได้รับไฟเขียวเขียนร่างพระบรมราชโองการเพื่อทูลเกล้าให้ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยเกี่ยวกับปัญหาบ้านเมือง คล้อยหลังวันเดียวนายทหารคนสนิทป๋าเปรมบอกว่าไม่ได้เปิดไฟเขียวแค่รับฟังข้อเสนอ สถานการณ์วันนี้นับว่าแปลกๆ จุดเปลี่ยนให้รอดูการหารือระหว่างรัฐบาลกับกกต.วันที่ 30 เมษายน หากกกต.ยอมเลื่อนวันเลือกตั้งให้เร็วกว่าวันที่ 20 กรกฎาคมที่ตั้งธงไว้ แสดงว่าการเมืองจะถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ บางทีอาจจบแบบหักมุมก็เป็นได้